คุณเคยฝันอยากจะเป็นแพทย์ไหม แพทย์ที่สามารถดูแลผู้คนได้ทั่วโลก หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต โครงการร่วม ระหว่างคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Nottingham สหราชอาณาจักรเป็นหลักสูตรแรกและหลักสูตรเดียวในประเทศไทยเริ่มก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช 2003 ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สร้างแพทย์รุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์และทักษะสากล global minded และหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์ humanistic physician หลักสูตรจะเน้นการผลิตบัณฑิตแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถได้ทำวิจัยทางการแพทย์ในสถาบันที่ติดอันดับท็อป 100 ของโลก เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ทางการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และวิจัยจากทั่วโลกมาประยุกต์ให้ควบคู่ไปกับความรู้ด้านคลินิกที่ศึกษาในประเทศไทย ในการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม เมื่อเรียนครบหลักสูตร 6 ปี จะได้รับใบปริญญา 2 ใบ โดยแบ่งการเรียนเป็น 2 ช่วง ในช่วงปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นิสิตแพทย์จะได้เรียนในชั้นพรีคลินิกคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Nottingham เมื่อจบการเรียนที่กำหนดจะได้รับปริญญา Bachelor Degree of Medical Sciences และในช่วงปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 จะกลับมาศึกษาต่อจนจบชั้นคลินิกที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและจะได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้นำประสบการณ์ระบบสุขภาพของสหราชอาณาจักรและทวีปยุโรปมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของประเทศ Health System Management ทำวิจัยทางคลินิกต่ออีกหนึ่งเรื่อง เพื่อปลูกฝังทักษะในการสร้างองค์ความรู้จากงานวิจัย การค้นคว้าข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการเป็นแพทย์ที่รับใช้สังคม ที่ไม่ใช่แค่ดูแลร่างกาย แต่คือการรับฟัง การเข้าใจ และอยู่เคียงข้างผู้คน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน เราต้องการแพทย์ที่ไม่หยุดเพียงแค่การรักษา แต่เข้าใจมนุษย์ในทุกแง่มุม แพทย์ที่มีทักษะ มีหัวใจ และมีเป้าหมายเพื่อสังคม ถ้าคุณคือคนคนนั้น จุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่ Joint Medical Program Srinakharinwirot University and University of Nottingham, two institutions, one family.
จากศาสตร์ของผิวหนังสู่ศิลปะแห่งการดูแลมนุษย์ MSc Dermatology ที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาตจวิทยา เริ่มก่อตั้งหลักสูตรเมื่อปีคริสตศักราช 2002 เป็นหลักสูตรที่เน้นลงมือจริง เรียนรู้ครบทั้งด้านโรคผิวหนัง ความงาม และวิจัยด้านโรคผิวหนัง เพื่อพัฒนาความรู้สู่ระดับสากล ที่หลักสูตรบัณฑิตศึกษา MSc Dermatology ฝึกจริง วิจัยเด่น เน้นโรคและความงาม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก่อตั้งขึ้นเพื่อผลิตผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนัง ทั้งในมิติการแพทย์และความงาม ในหลักสูตรสอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เน้นการปฏิบัติกับผู้ป่วยจริง เรียนครอบคลุมตั้งแต่โรคผิวหนัง ความงาม ไปจนถึงการวิจัยเชิงลึกในตจวิทยา ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถต่อยอดเป็นนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผิวหนัง แพทย์ผิวหนังเวชสำอาง หรือบริหารงานคลินิกความงามของตนเอง เสียงสัมภาษณ์จริงจากปากของศิษย์เก่าเกี่ยวกับประสบการณ์การรับใช้สังคมจากการเรียนหลักสูตรตจวิทยา
สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊คนะครับนายแพทย์สมิทธ อารยสกุลครับศิษย์เก่าศูนย์ผิวหนังมศว รุ่นที่ 2 ครับสำหรับการเรียนการสอนที่นี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าครอบคลุมมากมายเลย ทั้งเรื่องของตจวิทยานะครับทั้งเรื่อง Basic Science นะครับคือตั้งแต่เข้ามาที่ปีหนึ่งของปริญญาโทผิวหนังที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งการปูพื้นฐานครับทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่เราจะต่อยอดไปทำงานวิจัยในอนาคตในด้านที่เราสนใจได้ครับรวมไปถึงนะครับการศึกษาทางด้านคลินิกนะครับของคลินิกการตรวจผิวหนังนะครับทั้งโรคผิวหนังนะครับทั้ง cosmetic dermatology ทั้งผิวหนังเด็กและอื่นอีกมากมายครับโดยที่การเรียนการสอนนั้นเกิดขึ้นทั้งภายในศูนย์ผิวหนังเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงการไป visit นะครับตามศูนย์ต่างๆและโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ต่างๆด้วยครับก็เรียกว่าความรู้เนี่ยครบถ้วนนะครับพร้อมที่จะทำให้น้องๆเนี่ยไปต่อยอดได้ไม่ว่าจะ มีความฝันนะครับจะเป็นนักวิจัยนะครับจะทำงานในสาย academic ในอนาคตอยากศึกษาต่อเฉพาะทางมากขึ้นนะครับในด้านผิวหนังหรือจะทำงานในภาคเอกชนก็เรียกว่าตอบโจทย์ได้หลายอย่างตามความฝันและความต้องการของทุกคนเลยครับ
เพราะเราเชื่อว่าความรู้ด้านตจวิทยา คือกุญแจที่จะไขไปสู่การดูแลผู้คนอย่างลึกซึ้ง ทั้งสุขภาพและความงาม Master of Science Dermatology ศรีนครินทรวิโรฒ University